สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาชวนคุยกันนะคะ เรื่องที่หลายๆคนไม่รู้นะคะ ก็คือน้ำผึ้งนะคะ รวมถึงวิธีการทดสอบน้ำผึ้งว่าแท้หรือเทียมแบบง่ายๆกันนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ความหวานจากธรรมชาติเปี่ยมคุณค่ามากประโยชน์นะคะ น้ำผึ้งความหวานจากธรรมชาติที่นิยมใช้มาตั้งแต่โบราณกาลเต็มเปี่ยมไปด้วยประโยชน์มากมาย ทั้งสรรพคุณทางยา สรรพคุณเพื่อความงามนะคะ และสุขภาพที่ดีต่อร่างกายของคุณเรานั่นเองค่ะ น้ำผึ้งนะคะ เป็นสารให้ความหวานชนิดแรกจากธรรมชาติที่มนุษย์ใช้เป็นอาหาร ก่อนที่จะใช้น้ำตาลทรายซะอีกค่ะ โดยประวัติการใช้น้ำผึ้งมีตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณนะคะ โดยมีสรรพคุณทางยานะคะ ช่วยในการสมานแผล ฆ่าเชื้อโรค บำรุงความงาม และบำรุงกำลังนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบสำคัญของน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งมีน้ำตาลมากกว่า แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยน้ำตาลชนิดต่างๆ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวได้แก่กลูโคสและฟรักโตสนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ย่อยเป็นพลังงานให้กับร่างกายได้อย่างรวดเร็วนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งคือน้ำตาลโมเลกุลคู่ได้แก่มอลโทส ซูโครส เลคโตส และสรรพคุณทางยาของน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายมาหลายพันปีค่ะ โดยน้ำผึ้งเป็นอาหารที่บำรุงกำลัง ปรับสมดุลให้กับร่างกาย ช่วยให้อวัยวะภายในทำงานได้ดีค่ะ ช่วยรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยบรรเทาอาการท้องเสียนะคะ ลดกรดในกระเพาะ ใช้ล้างแผล ฆ่าเชื้อโรค ใช้รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ดีนั่นเองค่ะลักษณะน้ำผึ้งที่ดีนะคะ น้ำผึ้งนะคะ มีหน้าตาและสีคล้ายกัน แต่คุณภาพอาจแตกต่างกันนะคะ น้ำผึ้งที่ดีต้องมีลักษณะข้นหนืด มีความโปร่งแสง ไม่มีตะกอน ไม่มีฟอง ไม่มีบูดเปรี้ยว แต่จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวจากเกสรดอกไม้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรามาเช็คกันนะคะว่าวิธีเช็คนะคะ น้ำผึ้งแท้กับน้ำผึ้งเทียมเนี่ยสังเกตอย่างไรนะคะ ซึ่งเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีแรกค่ะ หนึ่งค่ะ หยดลงนิ้วมือแล้วคลึงดู ถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้จะไม่แห้ง จะยังลื่นอยู่ตลอด แต่ถ้าหากเป็นน้ำผึ้งปลอมนะคะ น้ำผึ้งจะตกผนึกและเหนียวติดลิ้นค่ะสองค่ะ หยดน้ำผึ้งลงกระดาษทิชชู่นะคะ ถ้าน้ำผึ้งปลอม หยดน้ำเชื่อมจะขยายเป็นวงกว้าง และกระจายตัวออกเร็วกว่าน้ำผึ้งจริงนั่นเองค่ะ สามค่ะ หยดน้ำผึ้งลงในน้ำ ถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้จะคงตัวเป็นก้อนแล้วค่อยๆละ ตักน้ำผึ้งนะคะ ค่อยๆเทลงนะคะ น้ำผึ้งแท้จะไหลเป็นทาง เป็นใยบางๆไม่ขาดสายนะคะ และจะพับกองเป็นก้อนนะคะ เป็นชั้นรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ทดสอบโดยการผสมน้ำผึ้งกับน้ำชาจีนนะคะ โดยใช้น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำชาจีนครึ่งแก้ว คนให้เข้ากันแล้ววางทิ้งไว้ค่ะ ถ้าเขามีสีดำคล้ำนะคะ แสดงว่าเป็นน้ำผึ้งปลอมค่ะ เพราะถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้ น้ำชาจะไม่เปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลายๆคนเจอแล้วก็คิดว่าตัวเองจะมีน้ำผึ้งปลอมนะคะ เมื่อนำน้ำผึ้งนะคะ เก็บในตู้เย็นนะคะ น้ำผึ้งจะมีผนึกน้ำตาลเล็กๆ เป็นเกล็ดเล็ก ๆนะคะ อันนั้นคือแท้ค่ะ และอันที่สุดท้ายเลยค่ะ น้ำผึ้งแท้มดจะไม่ขึ้นนั่นเองค่ะ เลยนะคะว่าน้ำผึ้งแท้ทดสอบได้ไม่ยากนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เพื่อกันที่เราจะโดนคนหลอกว่าเออเอาน้ำผึ้งปลอมมาขายเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ สำหรับข้อควรระวังในการใช้น้ำผึ้งนะคะ ถึงน้ำผึ้งจะมีประโยชน์มาก แต่บางกลุ่มก็ไม่เหมาะกับการทานน้ำผึ้งนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการแพ้ละอองเกสรดอกไม้อาจทำให้ผื่นแดง จึงควรทดสอบก่อนใช้สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ต้องควบคุมนะคะ ความหวานนะคะ ให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ อีกข้อหนึ่งค่ะ เด็กที่อายุต่ำกว่าหนึ่งปีไม่ควรทานน้ำผึ้งนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน Easy Home หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้นุกด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ